ใบบัว ใจ ฝุ่นมาเต็มเลย อาบน้ำไปลงไป จ้าเอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูคนดื้อเด้อ เฮ้ย <laughs> เฮ้ย ไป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 ผูกกับพ่อจ๋าก่อน ไปขยับไปหาพ่อก่อน แรงเยอะแรงเยอะ แป๊บนึงลูกแป๊บนึงเดี๋ยวพ่อเอาพ่วงออกก่อน ดูค่ะ แรงเยอะแท้ๆเลยยามเช้านี่ฮะลูก จ้าก่อนนกแก้ว แก้วจ๋า แก้วจ๋า โอเค อ่ะนกแก้วจ๋าขาควายหน่อยลูกขาควายสวยๆหน่อยแล้วขาควายสวยๆหน่อยแล้ว ขาควายสวยๆ ขาควายสวยๆ บนสูง เอาไปเอา ไม่ยอมเอาพ่วงออกก่อนนะนก พ่วงไม่เอาออกเลย ยังไม่เอาพ่วงออกเลย เอาพ่วงออกก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง พ่อจะเอาพ่วงออกก่อนลูก ตุ้งคุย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 ก็ตุ้งคุยตุ้งคุย ไปเอาพ่วงออกกับพ่อก่อนเร็ว เอาพ่วงออกก่อนลูกเอาพ่วงออกก่อน มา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  มาแล้ว จ้าขวาขวาย อ่ะช่วยช่วยค่ะควายสวยๆอ่ะได้นั่ง โอ้พลังเสียงตอนเช้าเยอะมากๆเลย อรุณสวัสดิ์แม่ๆทุกๆท่านนะคะ มาแล้วมาแล้ว มาเอกมาเอกเราอยู่สองอันแล้วแล้ว โปโปเด้อโปโปเด้อ มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปบัว มา มาแล้ว Hello เออ Hello โอเค นี่ตอนเช้าๆนี่หิว ให้ทำอะไรก็ทำค่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยววอร์มเครื่องก่อนเราจะได้อาบน้ำแล้วเนี่ยวันนี้อากาศหนาวมากๆเลยให้แดดออกเยอะๆก่อนอ้วนก็อาบนะ มาแล้วมาแล้ว วัน One more again please โอ้รู้ภาษาอังกฤษด้วย One more again Show me your hand please Hello Good morning How are you today ใบบัว smile please <laughs> แสดงว่าหนูรู้ภาษาอังกฤษเหรอลูก โอ้ยอ้วนเอ้ย พ่อหนูขอตากแดดอุ่นก่อนนะพ่อนะเดี๋ยวค่อยอาบน้ำนะคะตอนนี้อากาศหนาวมากเลยนะคะ บรรยากาศยามเช้าของอ้วนและคุณแม่ ดุกดิกดุกดิกแต่เช้าเลยหมดแล้วลูกหมดแล้วค่ะโอ้รู้อีกว่าหมด <laughs> เดินหนีดีกว่าฝากกดไลค์กดแชร์ให้ใบบัวด้วยค่ะแม่แม่กับสวัสดียามเช้าทุกท่านนะคะ บ๊ายบาย